ขอบครับครั้งที่หนึ่ง เร็ว ขอบครับครั้งที่หนึ่งครับใครอยากกินใช่ละสิใช่ละสิอ่ะใครอยากกินใช่ละสิใช่ละสิโอ้ลม shake hand แม่ก่อน อ่ะโอเค high five shake hand high five แม่ด้วยโอ้โหขี้ขี้โคลนเต็มเลย high five โอเคโอเค หมอบ หมอบเก่งมากเก่งมาก ลุกขึ้นเดี๋ยว นั่งคอย นับหนึ่งถึงยี่สิบก่อนคอย นั่งลง อ่ะนั่งลงคอยนะ หนึ่งถึงยี่สิบนะป้าถึงกินได้นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบกินได้